สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูนะฮะ หลังจากที่เราถ่ายให้ดูหลังแรกนะฮะ และที่บอกว่าจะเหลือ9หลังเราจะได้เท่าไหร่มาดูกันนะฮะ อันนี้ พี่เขาไปเอามาแล้วนะฮะใช้เวลาแค่ประมาณกี่ชั่วโมงนะเราใส่4 โมงอะ
4 โมงแรง
4 โมงแรง4 โมงแรงตอนนี้
4 โมงแรง
2 ทุ่ม 2 ทุ่ม
งึดหลาย
ก็ประมาณ8 ชั่วโมงถึงนะ
บ้า
ไม่ถึงนะ
4-5 โอ้ก็4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงเองนะ บางที ก็งงไปบ้างนะฮะดูเนี่ยกุ้งตัวที่สวยเลยนะฮะ สดๆสวยๆนะฮะ ใครสนใจก็แอดมานะฮะ
บอกวัน
ครับ เรามีสูตร
นี่ครับ
ที่ของกุ้งนะฮะดูนะฮะ
นี่ครับ ดูครับ
ดูปริมาณนะครับ
ปริมาณนะครับ ไม่ใช่ กระเป๋งน้อยๆนะครับ
ครับใครสนใจสูตรก็ทักมาได้นะฮะเรา สนใจก็ทักมาได้เราจะแนะนำให้นะครับ
มาแล้วมาแล้วบุกฟุกมาแล้วฟุก
กุ้งสวยๆฮะตัวสวยๆเลยครับ
อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ
เอาไปให้นู่นดู
ปกติกุ้งมันจะดำนะฮะแก้มจะดำแต่ทีนี้แก้มใสมากเลยนะฮะ
ใส่เลยครับใส่ปิ้งเลยครับ
เอาไปซ่อมนู่นตรงนี้คนเยอะ
สวยมาก นะครับ โอเค เดี๋ยววิธีการใส่แล้วก็เวลาการใส่เนี่ยเราจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้มันค่ำแล้วไม่มีโอกาสได้ลงนะครับ พี่บนแก
ดูครับ สวยงามนะครับ สวยงามเลยครับ
กุ้งตัวสวยๆนะฮะ
นี่ครับ
ขายในตลาดเท่าไหร่เนี่ย
โล200
โลละ200นะฮะ อันนี้เราใส่นี่ ดูแล้วจากปริมาณนี้ผมว่าไม่ต่ำกว่า3 โลแน่นอนนะฮะ2 ชั่วโมงเอ้ย4โทษทีฮะ4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงได้ขนาดนี้3 โลก็ทั้งโล2แล้วก็600นะฮะ ก็โอเคอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยววิธีการใส่แล้วก็
เฮ้ย
สถานที่เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะครับดูกุ้งสวยๆเต้นดีๆนะฮะ
ไม่ได้ดูมัน
โอเคครับขอบคุณมากครับ